งานรับจ้าง งานลุมงานก่อสร้างผู้ใดบ่อยาก
สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ยยายหลิด มาให้มานา
แต่ว่าเฒ่าแล้วเขาบ่เอาเลย
กระแดดอยู่ กระฮ้อนพร้อม
โรงงานบ่อึดบ่อยากสิบอกให้
ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวนั่ง
มารับส่งฮอดหน้าบ้านเขาโรงงาน
เซาโฮมจากข้าวก่อน
รถรับส่งอ่ะ
พ่อใหญ่ก็ได้ดอกแค่ได้ผักสะเดากลับบ้านแล้วล่ะ
ฮอดหน้าบ้านเขา ตรงข้ามบ้านเขาก็เรียก
โอ้ย ให้ยายนั่งพักจากบาทก่อน
แต่มึงเฒ่าแล้วมึงต้องเข้าใจว่ามึงเฒ่าแล้วมึงจะไปเฮ็ดนำเขา
เฮ็ดหยังก็เมื่อย
เขาบ่เอาดอก อายุเกิน
ก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ
45เขาก็บ่เอาแล้ว เข้าใจบ่
สบเฮาเฮ็ดหยังก็เมื่อย
มันเป็นงานเด็กน้อยมันเป็นงานผู้เฒ่า
ดมยาก่อนค่ะ
เอาก็เท่านั้นตัวเนาะ แต่เงินผู้เฒ่าก็ได้แล้วมันสิไปสมัครงานมันเอาสิเอาเลยเนาะมันก็สร้างบ่
ดมยาก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาเขาต้องยอมรับความจริงดิ เข้าใจบ่
เฮ็ดหยังก็เมื่อยยังวะโอ้ยแต่บรรยากาศธรรมชาติก็เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่เป็นตาย่าง
ความจริงเด้
ย่างบ่ไหว ตอนแรกว่าสิมาหากบหาเขียด
นั่นเลย
หาบ่ไหวดอก มานั่งดมยาแม็กๆอยู่ ดมยาแม็กๆอยู่พี่น้องเอ้ย
พอบ่ ดอกแค่ทำนั่น
พอ
ไปฮ้อน
แป๊บหนึ่งอีกนาทีกว่า
มันบ่มีดอกโฮมใหม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พ่อใหญ่สวนกลับบ้านแล้วมันฮ้อน
ฮัลโหล เงินเบิด
ก็เลยบอกว่าอีกนาทีหนึ่ง
เงิน
อีกนาทีหนึ่ง <laughs> ดมยาก่อน นี่ก็คิดฮอดลูกควาย คิดฮอดลูกปลาน้องปลา นี่แหละ ฮ้อนปานใดก็ได้มา เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮ้อนปานใดก็ได้มา หาน้องปูน้องปลานี่เด้ พามาเบิ่ง มื้อแลงก็สิได้ นึ่งปลา พอมีอยู่ค่ะ มื้อแลงก็สิได้นึ่ง พอมีอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ
ขอให้มันแล้วมันจบไป
พอมีอยู่เด้อปลาเฮาพอได้พอกินพออยู่อยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมเนาะค่ะ พี่น้องคะ อิหยังก็ล่ะ สิ่งที่โชคดีที่สุดคือ เป็นลาภอันประเสริฐคือบ่มีโรคภัยไข้เจ็บนั่นล่ะ อันนั้นคือลาภอันประเสริฐเลยค่ะ สวัสดีค่ะ